Wilson เช้านี้นะครับ ทานข้าวแล้ว ทานอาหารเปียกไปเรียบร้อยแล้ว โอเค เมื่อคืนนอนหลับสนิทเลย แล้วก็ปลุกแม่ตั้งแต่เช้า เขาโอเคแล้วแหละ กลับมาเป็น Wilson ปกติแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้นะคะ เช้าเช้ามา ใช่ไหมครับ เช้ามาก็มาดูวิวครับ แม่ป้อนอาหารให้แล้ว เราก็เช็ดโคลนให้มันสะอาดสะอาด ตรงคอเขาก็จะคันยุกยิกยุกยิกหน่อยบางที เพราะว่าเขาเอาขาไป scratch ไปคันไปเกาไม่ได้นะคะ เราก็ค่อยแบบเกาเกาเกาให้น้องเขานะคะ โอเค หนูดูดีแล้วลูก แม่อุ่นใจมากเลยตอนนี้ ครับครับ ระวังนะ 2 อาทิตย์แรกเนี่ยก็คือให้อยู่ในบ้านตลอดไม่ให้ออก โคลนก็เขาบอกว่าให้เอาใส่ประมาณ 2 อาทิตย์แหละ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ แต่ว่าดูก่อนอาจจะ 2-3 วัน เพราะว่าป้องกันไม่ให้เขาเลียตรงแผล โอ้ Wilson ครับ คนเก่งของแม่ ครับ ครับครับครับ <laughs> อะไร หนูอยากมานั่งกับตักแม่เหรอ ครับ มันเล่นเหมือนเดิมไม่ได้นะลูก เล่นเหมือนเดิมไม่ได้นะ หนูมีโคลนอยู่ต้องระวัง ครับครับครับ เดี๋ยวแม่เกาให้ คันคอใช่ไหม คันคอใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่เกาให้นะลูก ครับ อิ่มแล้ว กินแล้ว เป็นห่วงมากเลย อ่ะ ค่อยๆขึ้นไป น้องแคลร์ก็ดูพี่ชายอยู่นี่แหละ เลียอะไรครับ หนูเลียอะไรครับ Wilson ปกติแล้วนะคะ ยาที่หมอเขาให้มันจะเป็นยาฉีด เขาตามที่เขาบอก meloxicam เป็นยาฉีด แล้วก็ป้องกัน inflammatory อักเสบ แล้วก็แก้ปวด เขาก็ฉีดก่อนที่เขาจะถูกทำ incision ตัดนะคะ ยานี้มันเขาบอกว่ามันอยู่ได้ประมาณ 2 วัน ก็ป้องกันอาการติดเชื้ออักเสบอะไรพวกเนี้ย แต่ส่วนมากเมื่อวานเนี้ยแมวที่ไปทำจะเป็นแมวตัวผู้หญิงเยอะเลย ผู้ชายมีนิดหน่อย แต่ของแมวผู้หญิงเขาให้ยาด้วย แล้วก็บอกวิธีการกินยาว่าตอนเช้าอะไรยังไง เราก็ไม่ฟังแต่ว่าไม่ได้เก็บมาคิด เพราะว่าแมวน้องแคลร์ยังไม่ได้เอาไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตน้อง Wilson ตอนเช้า อุ่นใจมากเลย ตอนนี้น้องโอเคปกติแล้ว แต่ก็ไม่ให้ออกไปข้างนอกนะ แล้วก็คอยดูเวลาเขาเล่นกัน ไม่ให้เล่นแบบรุนแรง ก็คอยดูกัน โอเค น้องเป็นปกติแล้ว อัปเดตแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ